นี่คือเรื่องราวของบ้านหลังหนึ่งที่ผู้พิทักษ์ของมันกลายเป็นปีศาจเสียเองเขาย้อมค่ำคืนของตัวเองด้วยบาป แต่ผลลัพธ์นั้นช่างเจ็บปวดยิ่งนักคุณตาพรชัยจากกรุงเทพกำลังบอกลานายเอกลูกชายของเขาเอกได้งานใหม่ในสิงคโปร์ เอกฝากภรรยาสาวสวยของเขาไว้กับพ่อของตัวเอง ใบหน้าของคุณตาพรชัยฉายแววแห่งความยินดี เอกจับมือภรรยาแล้วพูดว่าพ่อจะดูแลเธออย่างดี คุณตาพรชัยก้าวเข้ามาแล้วพูดว่าลูกเอ๋ยไม่ต้องกังวล ฉันจะรักและดูแลน้องมิวให้ดี เอกกอดมิวภรรยาของเขา แล้วขึ้นรถมุ่งหน้าไปสนามบิน วันรุ่งขึ้นขณะที่มิวกำลังเสิร์ฟชาให้พ่อสามี คุณตาพรชัยพูดว่าลูกสะใภ้มาที่นี่สิมานั่งข้างฉัน แล้วฟังฉันหน่อย เขาพูดต่อว่าลูกเอ๋ยฉันรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวเหลือเกินฉันอยากมีใครสักคนอยู่เคียงข้างทำให้ใจฉันชื่นบาน และทำให้ฉันมีความสุข ฉันกำลังคิดว่าจะแต่งงานใหม่ เพื่อหาภรรยาที่จะเติมเต็มความปรารถนาของฉัน มิวตอบว่าพ่อข้าพูดอะไรอย่างนี้ หนูอยู่ที่นี่เพื่อดูแลพ่อแล้ว หนูจะทำให้พ่อมีความสุข พ่อสั่งอะไรหนูก็จะทำทุกคำสั่งของพ่อหนูยอมรับหมด รอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าของคุณตาพรชัย คุณตาพรชัยลุกขึ้นมานั่งใกล้มิวเขาวางมือบนไหล่ของเธอ แล้วพูดว่าดีลูกสะใภ้มาดูกันว่า เธอจะทำให้ฉันมีความสุข ได้ยังไงบ้าง มิวตอบว่า พ่อคะรีบร้อนอะไรกัน ตอนนี้มีแค่เราสองคนในบ้านนี้หนูจะมีของขวัญพิเศษ ให้พ่อตอนกลางคืน มิวยกถาดชาแล้ว เดินไปที่ครัว คุณตาพรชัยมองตามเธอไปพร้อมรอยยิ้ม สายตาของคุณตาพรชัย จับจ้องมิวไม่วางตา ไม่ว่าเธอจะกวาดบ้านหรือซักผ้าเขาจะพูดว่า ลูกสะใภ้ถอดผ้าคลุมนี้ออกสิจะได้ทำงานสะดวก สายตาที่ซ่อนความลับของเขาจับจ้องเธอ ราวกับนักล่าที่เล็งเหยื่อ คืนหนึ่งคุณตาพรชัยลุกจากห้องนอน ค่อยๆก้าวไปยังห้องของมิวมิวกำลังยืนแต่งผม หน้าห้องกระจกผ้าคลุมของเธอเลื่อนหลุดจากไหล่ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้า เธอหันขวับแล้ว พูดด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก พ่อคะเกิดอะไรขึ้นต้องการอะไรหรือคะ คุณตาพรชัยก้าวเข้าไปแต่จู่ๆเขาก็สะดุดล้ม หรืออาจแกล้งล้มก็เป็นได้เขาดึงมิวเข้ามาในอ้อมแขน ทั้งคู่ล้มลงบนเตียงหัวใจของมิวเต้นแรง เธอลุกขึ้นอย่างรวดเร็วจัดผ้าคลุมให้เข้าที่ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเทา พ่อคะนี่มันอะไรกัน คุณตาพรชัยรีบขอโทษ ลูกสะใภ้พ่อสะดุดล้ม จริงๆ แล้วพ่อแค่มาถามว่ายาของพ่ออยู่ที่ไหน แต่แววตาของเขายังคงฉายแววเจ้าเล่ห์ มิวรีบพูดว่า พ่อคะ กลับไปที่ห้องเถอะ เดี๋ยวหนูเอาตัวไปให้ เธอรีบออกจากห้อง หัวใจของเธอเต้นรัวราวกับพายุ เย็นวันนั้นขณะที่มิวคุยวิดีโอคอลกับเอก น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความรักเธอหัวเราะ โชว์ชุดใหม่ๆ และส่งคลิปวิดีโอให้เขา เธอส่งจูบผ่านหน้าจอและพูดคุยเรื่องหัวใจ แต่เธอไม่รู้เลยว่าคุณตาพรชัยแอบมองอยู่จากหน้าต่าง แววตาของเขาเต็มไปด้วยไฟแห่งราคะ และใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธ วันรุ่งขึ้นขณะที่มิวเล่นโทรศัพท์ในห้อง เธอได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงจากนอกบ้าน เธอตกใจรีบวิ่งออกไปดูแล้ว เห็นคุณตาพรชัยกำลังหัวเราะและพูดคุยกับหญิงสาวคนหนึ่ง มิวถามด้วยความโกรธและประหลาดใจ พ่อคะ ผู้หญิงคนนี้คือใคร คุณตาพรชัยตอบอย่างใจเย็น ลูกสะใภ้พ่อเคยบอกแล้วว่าพ่ออยากแต่งงานใหม่ คุณผู้หญิงคนนี้เป็นแม่สื่อพ่อขอให้เขาหาภรรยาที่สวยและดีให้พ่อ น้ำเสียงของเขามีเลสไนยราวกับตั้งใจยั่วโมโหมิว หัวใจของมิวเต็มไปด้วยความโกรธ แต่ที่ลึกกว่านั้นคือความกลัวเธอกลัวว่าถ้าพรชัยแต่งงานใหม่ทรัพย์สมบัติทั้งหมดจะตกไปเป็นของภรรยาใหม่ และเธอจะไม่ได้อะไรเลยความกลัวนี้ผลักดันให้เธอ เดินไปที่ห้องของคุณตาพรชัยในยามค่ำคืน พร้อมแก้วนมในมือเธอเคาะประตู คุณตาพรชัยนอนอยู่บนเตียงถือจดหมายเก่า และรูปถ่ายบางใบเขารีบซ่อนมันไว้ใต้หมอน เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูมิวก้าวเข้ามา น้ำเสียงของเธออ่อนโยนผิดปกติ พ่อคะ พ่อคงเหนื่อยหนูจะนวดหัวให้ไหมคะ คุณตาพรชัยพยักหน้าเงียบเงียบมิวปล่อยผ้าคลุมหล่นลงพื้น และวางหัวของเธอบนหน้าอกของเขา คุณตาพรชัยตัวสั่นเขาพูดด้วยความตื่นตระหนก ลูกสะใภ้เธอทำอะไร มิวตอบด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์พ่อคะหนูแค่ทำให้พ่อมีความสุข มีหนูอยู่พ่อไม่ต้องแต่งงานใหม่หรอก แววตาของคุณตาพรชัยฉายแววแปลกประหลาด เขาดึงมิวเข้ามากอดแล้วพูดเบาๆ ลูกสะใภ้ถ้าเธอเติมเต็มความปรารถนาของฉัน ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของฉันจะเป็นของเธอ แต่แล้วเขาหยุดชะงักราวกับมีอะไรรบกวนจิตใจ แต่ถ้าเอกรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไง มิวยิ้มอย่างลึกลับแล้วตอบว่า พ่อคะใครจะไปบอกเขา อีกอย่างเขาอยู่ไกลคงไม่กลับมาเร็วๆนี้ และเขาจะมีอะไรให้หนูได้ล่ะความรักที่แท้จริง ต้องมาจากคนที่มีทรัพย์สมบัติเท่านั้น คำพูดของเธอจุดไฟในใจคุณตาพรชัย เขาดึงเธอเข้ามาใกล้แล้วพูดว่าดีลูกสะใภ้คืนนี้เธอนอนที่นี่กับฉันบนเตียงนี้ มิวไม่พูดอะไรเธอนอนลงข้างเขา แต่ในใจของเธอมีความกระสับกระส่าย กลางดึกขณะที่มิวหลับสนิทคุณตาพรชัยลุกขึ้น ฝีเท้าของเขาเงียบกริบในความมืดเขาไปที่ห้องของมิว และเริ่มค้นหาบางสิ่งสายตาของเขาสะดุดที่แจกันดอกไม้ บนตู้เขาหยิบมันขึ้นมาตรวจดูอย่างละเอียด แล้วยิ้มด้วยความพึงพอใจราวกับค้นพบความลับ วันต่อมามิวยังคงใช้เสน่ห์ล่อลวงคุณตาพรชัย บางครั้งจับมือเขาบางครั้งนั่งบนตัก หรือโอบกอดเขา แต่คุณตาพรชัยเริ่มถอยห่าง สายตาของเขาเย็นชามิวกังวลว่าแผนของเธอกำลังพังทลายคืนหนึ่งเสียงร้องไห้ดังลั่นจากห้องของมิว คุณตาพรชัยวิ่งไปที่ห้องของเธอ ลูกสะใภ้เกิดอะไรขึ้นทำไมร้องไห้ มิวนั่งอยู่บนเตียงใบหน้าเปื้อนน้ำตา เธอร้องไห้หนักขึ้น พ่อคะพ่อทำอะไรลงไป ชีวิตหนูพังหมดแล้ว พ่อทำลายเกียรติของหนู คุณตาพรชัยนั่งลงข้างเธอ ลูกสะใภ้บอกมาเกิดอะไรขึ้น มิวสะอื้นแล้วพูดว่าตั้งแต่เช้าหนูอาเจียน หนูท้องและทั้งหมดนี้เพราะพ่อ พ่อทำลายชีวิตหนูหนูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน คุณตาพรชัยปฏิเสธทันควัน ลูกสะใภ้เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเข้าใจผิด แต่มิวยังคงตะโกน พ่อจำไม่ได้หรือคะ คืนนั้นในห้องของพ่อพ่อทำทุกอย่างกับหนู เหมือนสามีทำกับภรรยาตอนนี้ พ่อยังจะแกล้งทำเป็นบริสุทธิ์ เสียงของเธอดังราวกับต้องการปลุกทั้งหมู่บ้าน คุณตาพรชัยลุกขึ้นมองไปที่ประตูแล้วพูดเบาๆ ดีลูกสะใภ้เธอพูดถูกแต่ไม่ต้องกังวล ฉันจะจัดการทุกอย่างเธอต้องการอะไรฉันจะทำ มิวเช็ดน้ำตาวางหัวบนไหล่ของเขาแล้วพูดว่า พ่อข้าอย่าทิ้งหนูนะ แต่เช้าวันรุ่งขึ้นเรื่องชักเกิดขึ้น คุณตาพรชัยกลับมาพร้อมหญิงสาวสวย ที่แต่งตัวเหมือนเจ้าสาวมิวมองภาพนั้น ใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธเธอตะโกน พ่อคะผู้หญิงคนนี้คือใคร คุณตาพรชัยตอบอย่างสงบ ลูกสะใภ้นี่คือภรรยาของพ่อพ่อแต่งงานแล้ว จากนี้ไปเธอคือแม่เลี้ยงของเธอ มิวตะลึงเธอคิดว่าเธอทำทุกอย่างเพื่อทำให้เขาพอใจ แล้วทำไมเขายังแต่งงานใหม่ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา พ่อคะเข้ามาในห้องหนูหน่อย หนูมีเรื่องจะคุย เธอวิ่งไปที่ห้องของตัวเองเมื่อคุณตาพรชัยเข้ามามิวดุร้ายด้วยความโกรธ พ่อคะพ่อหลอกหนูหนูจะบอกความจริงให้ทุกคนรู้ คุณตาพรชัยตอบว่าลูกสะใภ้อย่าบ้า พ่อแต่งงานเพื่อให้ผู้หญิงคนนี้มาดูแลเธอ เธอไม่ต้องทำงานบ้านอีกทุกอย่างจะเป็นของเธอ เราจะรักกันต่อไป คำพูดของเขาทำให้มิวสงบลง รอยยิ้มแห่งความพึงพอใจปรากฏบนใบหน้าของเธอ ในบ้านมิวนั่งราวกับราชินี ภรรยาใหม่ของคุณตาพรชัยกลายเป็นเพียงคนรับใช้ นวดเท้าให้มิวทำความสะอาด และทำงานบ้านทั้งหมด มิวภูมิใจในความฉลาดของตัวเอง ราวกับว่าเธอควบทรัพย์สมบัติทั้งหมดไว้ในมือ แต่คุณตาพรชัยเริ่มห่างเหินสายตาของเขาเย็นชา มิวรู้สึกว่าแผนของเธอกำลังล้มเหลว วันหนึ่งเมื่อเห็นเขาอยู่กับภรรยานานเกินไป มิวฉุดเขามาคุยเป็นการส่วนตัว พ่อคะทำไมพ่อห่างจากหนูทำไมให้เวลากับภรรยาคนนั้น พ่อลืมสัญญาที่ให้ไว้กับหนูแล้วหรือ คุณตาพรชัยมองเธอแล้ว พูดว่ามิวฉันไม่จำอะไรทั้งนั้นทำอะไรก็ทำไปฉันไม่ฟังเธออีกแล้ว มิวโกรธจัดเธอวิ่งกลับห้องปิดประตูดังปัง แล้วโทรหาเอกสามีของเธอ น้ำเสียงของเธอสั่นด้วยความโกรธและน้ำตา เอกที่รักกลับมาเดี๋ยวนี้ชีวิตฉันพังหมดแล้ว พ่อของเธอทำลายเกียรติของฉันเขาทำให้ฉันท้อง เขาแกล้งส่งเธอไปสิงคโปร์เพื่อหวังครอบครองฉัน เอกกระชอกน้ำเสียงของเขาสั่น เธอพูดอะไร พ่อทำแบบนั้นไม่ได้เธอโกหก มิวสูดหายใจลึกแล้ว พูดว่าเอกฉันจะส่งหลักฐานให้ ดูด้วยตาเธอเอง เธอส่งวิดีโอที่แอบถ่ายไว้ ในห้องของคุณตาพรชัยขณะที่เธอนอนสบอกเขา เมื่อเอกเห็นวิดีโอ หัวใจของเขาแทบแตกสลาย เคโทรกลับทันทีที่รักไม่ต้องกังวล ฉันจะกลับมาให้เร็วที่สุดรอฉันหน่อย เช้าวันรุ่งขึ้นบรรยากาศในบ้านเหมือนระเบิดที่พร้อมระเบิด คุณตาพรชัยภรรยาของเขาและมิว นั่งกินข้าวเช้าด้วยความเงียบ จู่ๆกริ่งหน้าบ้านดังขึ้นมิวใจเต้นแรง คุณตาพรชัยมองไปที่ประตูแววตาของเขาฉายแววแปลกประหลาด เมื่อประตูเปิดเอกยืนอยู่ตรงนั้น แววตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด มิววิ่งเข้าไปกอดเขาร้องไห้โฮ คุณตาพรชัยพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ลูกทำไมกลับมาเกิดอะไรขึ้น แต่เอกตะโกนและคว้าคอเสื้อของพ่อ คุณไม่ใช่พ่อแต่เป็นสัตว์ร้าย คุณทำลายเกียรติภรรยาของผมผมจะไม่ปล่อยคุณไว้ เขาผลักคุณตาพรชัยล้มลงคุณตาพรชัยลุกขึ้น พูดด้วยน้ำเสียงสงบ ลูกถ้าจะฆ่าพ่อก็ฆ่า แต่ฟังพ่อก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ เขาหยิบจดหมายเก่าและรูปถ่ายจากกระเป๋า ยื่นให้เอก จดหมายนี้จากเพื่อนของพ่อ ดูรูปพวกนี้ภรรยาของลูกไม่ใช่ผู้หญิงดี เธอเคยเป็นโสเภณีทำงานในซ่อง เพื่อนของพ่อเห็นเธอและบอกความจริงมา เอกมองรูปถ่ายมิวอยู่ในชุดฉูดฉาด ยิ้มและหัวเราะในสถานที่แปลกประหลาด พ่อนี่มันอะไรกัน น้ำเสียงของเขาสั่น คุณตาพรชัยพูดต่อลูกบอกพ่อมา ตอนที่ลูกอยู่สิงคโปร์มิวโทรหาลูกกี่ครั้ง ส่งวิดีโอให้ลูกกี่หน เอกคิดแล้วตอบ พ่อเธอโทรแค่ครั้งสองครั้ง ไม่ได้ส่งวิดีโออะไรเลย คุณตาพรชัยยิ้มเย็นชาดีลูกดูนี่ เขาเดินไปหยิบแจกันดอกไม้จากห้อง นี่ไม่ใช่แจกันธรรมดามันมีกล้องซ่อนอยู่ พ่อติดไว้ในห้องของมิว เขาเปิดวิดีโอในโทรศัพท์ เอกจ้องหน้าจอวิดีโอแสดง ห้องของมิวในยามค่ำคืน ชายหนุ่มคนหนึ่งปีนหน้าต่างเข้ามา มิวกอดเขาและทั้งคู่ลงไปนอนบนเตียง เอกแทบหยุดหายใจ คุณตาพรชัยพูดต่อลูกมิวคุยกับชายชู้คนนี้ ทั้งวันทั้งคืนส่งข้อความรัก ถ่ายวิดีโอลามกส่งให้เขาแต่แกล้งทำเป็นคุยกับลูก พ่อจงใจสร้างความสัมพันธ์ปลอมๆกับเธอ เพื่อรู้ความจริงถ้าเธอเป็นผู้หญิงดี เธอจะไม่ยอมเข้ามาใกล้พ่อไม่มานอนด้วย แต่ความโลภในทรัพย์สมบัติทำให้เธอตาบอด เขาพูดต่อและภรรยาคนใหม่ของพ่อ ไม่ใช่ภรรยาแต่เป็นหมอ เมื่อมิวกล่าวหาว่าพ่อทำให้เธอท้อง พ่อพาหมอคนนี้มาแกล้งเป็นภรรยา เธอตรวจมิวและพิสูจน์ว่าเป็นเรื่องโกหก มิวสร้างละครนี้เพื่อแบล็กเมลพ่อ หวังฮุบสมบัติของพ่อ เอกน้ำตาไหลใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ เขาลุกขึ้นหันไปตบหน้ามิวอย่างแรง ผู้หญิงชั่วร้ายอย่างอายฉันรักเธอมาก ฉันไปสิงคโปร์เพื่อทำให้เธอมีความสุข แต่เธอกลับทรยศฉัน มิวตัวสั่นปากของเธอปิดสนิท เอกตะโกน พ่อโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้ ส่งผู้หญิงคนนี้ให้ตำรวจ คุณตาพรชัยส่ายหน้าไม่ลูกอย่าเรียกตำรวจ ไม่นั้นเราจะเสียชื่อทั้งตระกูล โสเภณีคนนี้สมควรกลับไปใช้ชีวิตอัปยศที่ซ่องของมัน เขาหันไปตะโกนใส่มิว ออกไปจากบ้านฉันไปอยู่กับชายชู้ของเธอ กลับไปทำอาชีพสกปรกของเธอ ฉันให้เกียรติเธอให้ที่อยู่อาศัย นั่นคือความผิดของฉัน มิวทรุดลงกับพื้นกอดขาเอก เอกอย่าทำแบบนี้ขอโทษฉัน ฉันเป็นภรรยาของเธอฉันผิดไปแล้ว แต่เอกถอยห่างเขาตะโกนด้วยความโกรธ ฉันขอหย่าฉันขอหย่าฉันขอหย่า แล้วผลักมิวออกจากบ้านปิดประตูดังปัง เอกกอดพ่อของเขาน้ำตาไหล พ่อขอโทษที่ไม่รู้ความจริง คุณตาพรชัยกอดลูกชายน้ำตาคลอ ไม่เป็นไรลูกเราโชคดีที่รู้ความจริงทันเวลา พ่อส่งลูกไปสิงคโปร์เพราะรู้ว่าลูกหลงรักผู้หญิงคนนี้จนโงหัวไม่ขึ้น ถ้าลูกยังอยู่ที่นี่ความจริงจะไม่มีวันปรากฏ แต่การหลอกลวงนี้คงต้องใช้เวลาให้เราลืม ถ้าคุณชอบเรื่องราวของเราในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์และแชร์วิดีโอ และบอกเราด้วยว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ในคอมเมนต์